สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม ผมทำคลิปวันนี้วันที่ หก มีนาปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะเพื่อมาดูปัญหาผักสลัดรากเน่าในฤดูร้อน ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เจอนะครับ หลายๆคนก็เจอแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยผมจะบอกกับเพื่อนๆว่าไปปรับปรุงแก้ไขยังไง เพราะว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นมันก็มีไม่กี่อย่างที่ผมจะอธิบายในคลิปให้ดูสำหรับเพื่อนๆคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะ ผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เติมปุ๋ยครั้งเดียวไม่มีการวัดค่าน้ำลูกค้าผมก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นเลย แต่ผมปลูกกลางทุ่งนาครับ ทีนี้มาดูครับว่าปัญหาผักสลัดรากเน่าเนี่ยมันเกิดจากอะไร มาดูครับ มาดูครับคลิปนี้ผมจะพูดเร็วมากครับ เพราะว่ากล้องผมร้อน มันถ่ายได้ไม่นานไม่น่าเกินสองนาทีหรอกครับ ในส่วนตรงนี้ มาดูครับปัญหาของผักสลัดรากเน่าในฤดูร้อน ปรับได้อยู่สองอย่างครับ อย่างแรกก็คือมันเน่า สาเหตุที่เน่าเพราะว่าน้ำในรังร้อน น้ำในรังร้อนเพราะว่าความหนาความบางของรังแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้ารังกุ้งกับรังปลาแซลมอนเนี่ยผมเทียบให้ดูนะ รังกุ้งจะเก็บอุณหภูมิได้ไม่ดีเท่ารังปลาแซลมอนครับ ถ้ารังปลาแซลมอนเนี่ยจะเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่า เนื่องจากเนื้อโฟมของเขามันมันต่างกันแค่นั้นนะครับ ถ้าปลูก รังปลากับรังกุ้งเนี่ย รังปลาจะปลูกได้ง่ายกว่าในช่วงหน้าร้อน เมื่อก่อนผมมีรังกุ้งเยอะมากเป็นร้อยรัง ผมให้คนอื่นหมดเลย เพราะว่าบ้านผมร้อนมาก ผมอยู่บุรีรัมย์ครับ ไม่ผ่านหน้าร้อน ผมก็เลยเป็นรังปลาแซลมอนทั้งหมด ตรงนี้ ไม่ได้มาขายรังนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ลองทักมา ผมก็พอจะมีอยู่บ้าง และทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้รากเน่าก็คือปุ๋ย ปกติเนี่ยสมมุติว่าอย่างของผมเนี่ย ผมเติม สี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเนาะ รังปลาแซลมอนเนี่ยผมตีว่า สี่สิบ ลิตร ผมก็เติม หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี รังกุ้ง ผมก็ตีว่า ยี่สิบห้า ลิตร ก็เติม หนึ่งร้อย ซีซีต่อกล่องนะฮะ อย่างละกล่องละอย่างละ หนึ่งร้อย ซีซี ก็ลดครับ หน้าร้อนเนี่ยต้องลด เพราะว่าถ้าใส่ปริมาณปุ๋ยเท่าเดิมเนี่ย แล้วอากาศที่ร้อน แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าภาคอื่นร้อนเท่าบ้านผมหรือเปล่า ถ้าความร้อนบ้านผมไม่แพ้ใครหรอกครับ ร้อนแน่นอน ก็จะลดปุ๋ยครับ จาก สี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนี่ก็ลดลงมาอาจจะไม่ถึง สามจุดห้า ครับ สามจุดกว่า หก สามจุดเจ็ด สามจุดแปด แถวเนี้ย ลดมานิดนึง มันก็จะช่วยได้ แต่ผักก็จะโตช้า เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมจะทำคลิปให้ดูว่าถ้าผักโตช้า เราจะทำยังไงให้ผักโตเร็วในเมื่อเราลดปริมาณปุ๋ยในกล่อง แต่ผมไม่ได้มีของขายนะ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่าทำแบบไหนยังไงในส่วนตรงนั้นไม่ยากครับ แค่นี้ฮะ ปัญหาผักสลัดรากเน่าคือน้ำในรังร้อน ทีนี้ก็มันขึ้นอยู่กับภาชนะของเราที่เราใช้ว่ามันเป็นแบบไหน ซึ่งมันมีทุกอย่างมันมีขีดจำกัดของมันนะฮะว่ามันร้อนมันอะไรแค่ไหนแบบไหนยังไง มันก็เหมือนกับว่าถ้าเราซื้อรถกระบะเนี่ย ถ้าเป็นรถหัวเดี่ยวเนี่ยเขาก็จะบรรทุกได้เยอะ ถ้าเป็นรถสี่ประตูการบรรทุกก็จะได้น้อยลง แต่ถามว่ามันใช้ได้ใช้งานได้เหมือนกันไหม ได้ก็เหมือนรังเหมือนกันครับ รังกุ้งรังปลามันก็จะต่างกันตอนฤดูร้อนนี่แหละฮะ ผมก็ไม่รู้จะเอาคำไหนมาเปรียบเทียบเนาะ ก็ให้เพื่อนๆดูและปรับใช้เอา ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาก็ไม่ต้องไปคิดมากครับ มันก็มีแค่นี้แหละ ก็ปรับปรุงแก้ไขกันเอา ลดปุ๋ยแล้วก็พยายามทำโรงเรือนให้มันโล่งโปร่งลมพัดผ่านแดดส่องถึง พื้นที่เราแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผมจะชี้ว่าแบบนั้นแบบนี้มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันต่างกัน เจ้าของเพื่อนๆจะรู้เองว่าเพื่อนๆน่ะทำตรงนี้โรงเรือนตรงนี้ของบ้านมุมนี้มันเป็นแบบไหนยังไงปรับปรุงเอานะครับในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับพอดีผมเติมน้ำ